สบายดีเนาะ มื้อนี้วันที่ 3 เดือนเมษายน ปี 2020 Ailao YouTube ออกอากาศอีกຄັ້งหนึ่ง ตอนช่วงแลงๆ เนาะ ตอนนี้บ่ายแลงๆ ประมาณ 5 โมงเนาะ มื้อนี้แม่นจะมาเว้าเนาะ เพื่อเฮ็ดแนวใดรณรงค์ในการต้านโรคระบาดโควิด-19 เนาะ พักผ่อนอยู่เฮือน ห่างไกลจากสังคม เพื่อต่อต้านโรคระบาดโควิด-19 เนาะ ข้าพเจ้าก็เป็นเวลา 13 วันแล้วที่ได้กักกันตัวเองอยู่เฮือนเนาะ และตอนนี้แอบลงมาเนาะ เบิ่งสวนหลังบ้านเนาะ เพื่อมันบ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยัง เซ็งแด่หน่อยหนึ่งก็เอามาถ่ายทอดออกอากาศให้พ่อแม่ประชาชนเนาะ จากที่ว่ามื้อนี้ดีใจ สองมื้อมาแล้วบ่มีผู้ที่ว่าติดเชื้ออยู่ สปป ลาวเนาะ อันนี้ส่งข่าวให้ทั้งพี่น้องเนาะ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็คืออยู่สปป ลาว ก็คือชาวโลกเนาะ อยู่ทั่วโลกเนาะ สปป ลาว ยังบ่มีผู้ติดเชื้อโรคในมื้อนี้ ถือว่ายังคงโตอยู่ 10 คน เดี๋ยวนี้กักกันตัวอยู่โฮงหมอเนาะ เป็นเนาะ แล้วก็อาการเพิ่นแม่นทรงโต บ่ได้ถึงขั้นว่าฮ้ายแฮงเนาะ เอา มีเท่านั้นนะ อันนี้แม่นต้นหมากละมุดเนาะ หมากละมุดนี่นะ ปลูกมาได้ 5-6 ปีแล้ว ต้นนี้มี 6 ปีเลยเนาะ ก็ถือว่าอันเป็นหมากอันดีสมควรเนาะ จุดพิเศษของกกหมากอันละมุดนี่เนาะ ละแม่นว่ามันจะเป็นตลอดแล้งตลอดฝน แต่ว่าอันมันเป็นหมากหั้นนะ มันจะอายุหมากมันน่ะต้อง 5 เดือนอย่างน้อย มันจึงค่อยสุก ฉะนั้นจึงค่อยว่าเฉลี่ยแล้วก็ปีหนึ่งมันเป็นสองเทื่อเนาะ เนาะ สองเทื่อ อันนะครับ อีกก็บ่เข้าใจละ 2-3 เดือนแล้วเก็บไปบ่ม โอ้ย แห้วถิ่มหมด บ่ได้กิน อันนี้ต้องได้พิถีพิถันหน่อยหนึ่ง เรื่องการเก็บหมากอันนั้นนะ ละมุดนี่นะ แต่ว่าผู้ชำนิชำนาญแล้วเขาเจ้าก็ฮักสิฮู้จักเนาะ ข้าพเจ้าก็เพียงแต่เอามาปลูกแบบที่ว่าเพื่อความงาม เพื่อให้เฮียนฮู้ เพื่อให้ลูกได้เห็นว่านี่แหละกกหมากละมุด เห็นบ่ อันนี้ใหญ่เป็นหมาก อันนี้หาก็เกิดหมาก เห็นบ่ หาก็เกิดหมาก เห็นบ่ หาก็เกิดหมาก เห็นบ่ มาบาดนี้ มานี่สะพัดเป็นหมาก เห็นบ่ ใหญ่แล้ว หาก็เกิดหาก็จ่อก็มีเห็นบ่ นี่จึงค่อยว่า มันต่างกันอันนี้พันหนังเนาะ คือมาแต่เมืองไทยพุ่นละ พันหนังกรอบ หน่วยมันจะบางเทื่อจะออกกลมๆบางเทื่อก็ออกแหลมๆแล้วแต่มันสิคืดออกจากออก ท่านจึงค่อยว่าให้วิข้าพเจ้าก็คือร้อนเป็นกลม เอามาโดนไปมาแล้วชุดนี้ชุดแล้วนี่เป็นกลมชุดนี้แหละเป็น นี่แหละชุดนี้นะเป็นก็อ้าวแหลมๆแน่ เนาะอันนี้ปลูกได้6 ปี กกหนึ่งกกที่สอง กกที่สองนี่โอ้อันนี้นี่พันธุ์มาเลเซีย แหลมเจ็ดเล็ดเนาะ มันเป็นลาย มันห้วยแล้วบัดนี้ เนาะตอนเป็นละเนาะห้วยแล้วจากเบิดแล้ว จากเบิดแล้วมันก็เปลี่ยนตื้ออีกเห็นบ่ครับ มันเป็นสูตรบางหนึ่งนี่เบิดแล้ว เป็นตื้ออีกเห็นบ่อันนี้ยังพันเป๊ะๆเห็นบ่เป๊ะแล้วเป๊ะแหลมๆสิละ หน่วยบนอันนี้ยังหน่วยน้อยหน่วยใหญ่บากใหญ่ๆพุ่นแหละ เนาะ นี่นะว่ามันใหญ่ๆที่ถ่ายให้เบิ่งตื้มอีกเนาะเอา นี่หมากมังคุด เนาะ มังคุดนี่นะ นี่ไปว่า ถ่ายมาให้เบิ่ง อยู่หลังสวนนี่แหละ นี่นะ เนาะ อันนี้สิพาไปเบิ่ง กกหมาก อะโวคาโด อะโวคาโดนี่ <laughs> กกนี่หันปลูกได้เกือบ10 ปีแล้วบ่ได้กินป่านนี้ <laughs> อันอยู่สวนหลังบ้านหัน อยู่หลังบ้านเนาะต้นสองกกหันได้กินอยู่หากบ่หลาย แต่มันอ้ำเหือหลายก็เลยตัดถิ่ม อะโวคาโด10 ปีแล้ว ยังบ่ได้กินเนาะ เห็นบ่ อันนี้ก็อะโวคาโดอันนี้หาก็ปลูกวัง4 ปีนี้ครับยังบ่เป็นหมาก เนาะ เอา เอามาเบิ่งผักติ้ว กกผักติ้วนี่ กกผักติ้ว กกผักติ้วนี่ กกนี่แหละผักติ้วเด้อ เหลือกกเดียวนี่ตะกี้มีประมาณ 4-5 ต้น มันอยู่ใกล้ๆกัน เนาะมันก็เลยว่ามีพายุมาปั่นมันหัก ก็เลยเหลือแต่กกเดียวนี่ แล้วบัดนี้กกนี่มันก็อยากอ้ำเฮือนเด้ก็เลยว่าห่านมันลงส่วนหนึ่งส่วนที่ว่า ติดเฮือน เนาะส่วนที่ว่าอันนี้ก็ปล่อยไว้เพื่อ เก็บไว้เพราะว่า อยากอนุรักษ์มันไว้ อันนี้เขาเรียกว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์คนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็พอมี ผักปลอดสารพิษได้กินเนาะ บ่เคยว่าสิได้ใส่ฝุ่นใส่หยังเลยนี่ เกิดป่าธรรมชาติแท้ตัวติดมันต่อไปหั่นละแม่นกก อัน ไม้แต่หอเนาะ ใกล้ๆกัน เนาะอายุมันนี่ แม่นว่าต้องแม่น60 ปี 70 ปีขึ้นเมื่อแล้วพวกนี้ อันนั้นแม่นกกบก เด้อ กกบก กกบกนี่อายุมันต้อง200 ปี เนาะเพราะว่าข้าพเจ้าเกิดมานี่เห็นมันใหญ่ ซ้ำครึ่งกกมันนี่แหละ เนาะ ต้อง200 ปีแน่นอน จะหาผู้ใดที่เชี่ยวชาญทางด้านการนับ เนาะนับปี กกไม้หาได้ มาพิสูจน์เบิ่งอันนี้กกเข่งเด้อ กกเข่งนี่ก็เราซ้ำเดียวกันนี่แหละ เราซ้ำเดียวกันนี่แหละเนาะ เอาเดียวเข่ง เอา นี่แหละเราซ้ำเดียวกันเกิดที่เป็นเกิดพร้อมกัน เนาะแต่ว่ามันกกสิบ่ใหญ่เท่ากก บกเนาะกกบกนี่รู้สึกว่า ใหญ่ เนาะ ผักติ้วมา ติ้ว ติ้ว เอาสุดนี้ก็สิขอยุติ นี้ก่อนเอา เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือชาวสปป.ลาวจง สกัดกั้น พยาธิระบาดโควิด-19 นำกันเนาะ กักกันตัวอยู่เฮือน เนาะห่างไกลจากสังคมเพื่อ ต่อต้าน พยาธิระบาดโควิด-19 เนาะ ข้าพเจ้านี่ก็ในมื้อที่13แล้วบ่ได้ไปใส่ก็อยู่ใน เทิงเฮือนพุ่นแหละชั้น4พุ่นอันนี้แอบลงมา มื้อนึงแล้วก็ขึ้นเมื่อ คืนเนาะ ผู้ติดเชื้ออยู่สปป.ลาวก็ ยังอยู่ใน จำนวน10คนคือเก่าเนาะแต่ว่าอาการเพิ่นรู้สึกว่าทรงโต บ่ได้หายแฮงหรือว่าเพิ่นมีเปอร์เซ็นต์กายกว่า 50% แม่นสิมี อาการว่าหายขาดได้เนาะรอถ้าประมาณ10วัน15วันเนาะ นั่นนะ โชคดีโชคดีเด้อ